อ่ะ Happy birthday to you อิ่มไหมยัง
ยัง
ยังไม่อิ่ม แม่มีอะไรให้ด้วยนะอยู่ข้างหลังอ่ะแอนแอนแอน
นี่อะไร นี่อะไร
อะไรคะ ว้าว ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางTV ด้วยนะคะ
Cherprang TV
นี่วันนี้น้องเฌอปรางครบ3 ขวบแล้ว26 กันยายนใช่ไหมลูก26ใช่26 กันยายนครบ3 ขวบใช่ไหมไหน3ไหน3
3 ขวบเป็นเม
<laughs>
อันนี้เป็นมีดของเด็ก
ฮะ อ๋ออันนี้เป็นมีดของเด็ก
นี่ของเด็กไว้ทำ
อ๋อตอนแรกก็ว่าจะไม่ให้น้องเป่าเค้กนะแต่มีสักหน่อยวันนี้ฝนตกพอดีแม่หนูหยุดงานก็เลยเป่าเค้กสักหน่อยหนึ่ง
อันนี้เทียน
อันนั้นเทียน
อันนี้จาน
แต่เทียน อันนี้จาน
อันนี้เค้ก
แต่เทียนนะมีแค่เล่มเดียวนี่เค้กสตรอเบอรี่จากเซเว่นนะคะ นี่เทียนมีแค่เล่มเดียวไม่เป็นไรเราเป่าอันเดียวก็ได้เนาะโอเคเดี๋ยวให้พ่อจุดให้เดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday กันดีกว่า เนาะเฌอปรางร้องได้ไหม
ตบมือวางกันก่อน
อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวเป่าเย
ควันควันควันค้วันควัน
อ่ะทีนี้เฌอปรางมาหั่นเค้กค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
หั่นเค้กชิมซิอร่อยไหม <laughs> เอาช้อนตักก็ได้นะลูก
เดี๋ยวหั่นอย่างนี้อ่ะปังให้ปังหั่น
อ่ะหั่นเลย เอาช้อนตักกินเลยไหม ช้อนตักกินเลยก็ได้นะ
ไม่
โอ้เฌอปรางอยากหั่น อยากหั่น หั่นเลย
โอเคพอ
โอเคพอเอาวางไว้ในจานมีดวางไว้ในจานค่ะมีดวางไว้ในจานเลยนะ
พอ เอาลองหั่น
เดี๋ยวไปลองชิม
เอาต่อไปลองชิม ต่อไปลองชิมเลยอุ้ย
เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่ชิมเลย เป็นยังไง
ยำยำ
เฌอปรางยังไม่รู้นะเพื่อนๆว่ามันมีไส้ ที่แม่แอบเอาไว้ เป็นของที่เฌอปรางชอบ เฌอปรางยังไม่รู้นะเฌอปรางยังไม่เจออันนี้ยังตักแต่หน้าครีมกินอยู่ เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวน้องเฌอปรางเจอแล้วเฌอปรางจะเป็นยังไงนะ นี่ไงนี่อันนี้มันจะเป็นไส้เป็นเม็ดๆเฌอปรางยังไม่เห็น เฌอปรางมันมีไส้สีฟ้าด้วยนะลูกเฌอปรางเห็นยัง
มันมีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเกิน
หืม
เดี๋ยวเกิน
<laughs> กำลังกินยังเพลิดเพลิน ช้าๆ
อ๋อนี่ไง
อะไรอ่ะ อะไรไหน อะไรคะ เฮ้ยอะไรอ่ะลูก
เฮ้ย ไหน
อะไรคะ
คืออะไรคะ
เจออะไรอ่ะเจออะไรในเค้ก เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่
<laughs> แสดงว่าไม่รู้ว่าเป็น M&M แน่ๆเลยเว้ยเฮ้ย
ว้า
ใช่เปล่า ฮะ ใช่เปล่า
นี่ไงเป็นเค้ก
ฮะ
M&M อ่ะ
เอ้าทำไมมันมี M&M ในเค้ก
เนี่ย M&M เปล่าเนี่ย
ใช่ไหม
เนี่ย
อุ้ย
ลองกินดูใช่ M&M ไหม
อุ้ย เค้กมี M&M ด้วย
ใช่ไหม
<laughs> อุ้ยจริงเหรอหาสิ มีกี่เม็ดเนี่ยจริงหรือเปล่าพ่อไหนดูไหนดูอันนี้
อันนี้ก็มีเนี่ย อันนี้ก็มีเนี่ยปางไม่เห็น
นั่นไง อันนั้นก็มี
เนี่ย
อันนั้นมีสีอะไรนะมีสีอะไร
อันนี้น่าจะเป็นสีเพราะว่ามันละลายแล้วน่าจะเป็นสีน้ำตาล
อุ้ย
สีเหลืองสีเหลืองนี่ไง
อ้าว เฌอปราง มี M&M ในเค้กได้ยังไงอะ เฮ้ย เอาไม่เอาอยากกินเค้กไม่อยากกิน M&M ไม่เอาค่ะไม่เอา โอเคโอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเลยลูกอ่ะ เนาะ กินอิ่มไหมยัง อิ่มไหมยัง
ยัง
ยังไม่อิ่ม แม่มีอะไรให้ด้วยนะอยู่ข้างหลังอ่ะเอาพ่อ พ่อไปหยิบมาหน่อย
เนี่ยอะไร
อะไรคะว้าวว้าวมีของขวัญด้ว
อ๋อโอ้ยเปื้อนเปื้อนเห็นไหมเนี่ย
ยอุ้ยเปื้อน <laughs> เช็ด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 
เดี๋ยวพ่อเช็ดก่อน
อ๋อเช็ดกันเช็ดกัน ว้าวมีของขวัญด้วยกล่องใหญ่ไหมเนี่ยกล่องใหญ่เบ้อเลยอะไรอ่ะ เอาจะกินเค้ก
อันนี้ของขวัญแม่ นี่ของขวัญพ่อแอน
<laughs> อะไรอ่ะ
รถ
ไหนของขวัญพ่อ
นี่
<laughs> อะไรอ่ะ
พ่อ
อะไร
อ้าวพ่อรู้ไปไหน
เอาดูอ่ะ
ต้องทำอย่างนี้
ต้องทำอย่างนี้
นี่ถอยหลัง
ฟิว
ฟิว
อย่างแรง
<laughs> ต้องกดไปด้วยต้องกดด้วยนี่
เฮ้ย
อุ้ย
อย่างใจกาเปิด
โอ้ หงายท้อง หงายท้องเลย
อันนี้ของขวัญแม่
เอ้าจะกินหรือจะเล่นดีหรือเราจะแกะของขวัญกันก่อนดี แกะของขวัญไหม โอเคเปื้อนอย่างเงี้ย <laughs> พ่อก็หยิบเข้าปาก
อ่ะ อันนี้วางไว้ก่อนแล้วค่อยกินมาแกะของขวัญกัน
โอเคโอเคโอเคเราไปแกะของขวัญกันก่อน
นะ อันนี้ แต่อันนี้เอาออกไงเนี่ย
ดึงออกเลย
นี่
อ่ะแกะเลยให้พ่อแกะเฌอปรางอยากรู้ไหมว่าคืออะไร อยากรู้ไหมคะ อุ้ยดูหน้าเฌอปราง ดู <laughs> ทำหน้าอ๋อยังห่วงกินเค้กอยู่ ยังห่วงกินเค้กอ้าวของขวัญพ่อ <laughs> ของขวัญพ่อ รถไม่มีหลังคา รถไม่มีหลังคาบูมเดี๋ยวให้พ่อแกะอู้ไปแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ว้าว โอ้โหลูกโป่งเฌอปรางก็สนใจเค้กอยู่นะดูสิดูสิเพื่อน
ฮะ เดี๋ยวพ่อแกะให้ดู
ๆกินเค้กก่อนถ้างั้นกินเค้กก่อนเลย นี่ว้าว
เฮ้ย
เพื่อนๆดู โอ้โห
ดู บางกด
นี่ลูกโป่งยักษ์ปาง
ได้ลูกโป่งยักษ์ด้วย
ติดอีกแล้ว
ติดอีก อ๋ออันนี้ลูกโป่ง
ลูกโป่งค่ะ
เอาทำไมมีลูกโป่งอ่ะ
เอ้า
แล้วอันนี้มันเป็นเครื่องอะไรอ่ะพ่อ
ปางนี่อะไรอ่ะ ผมก็แกะดูนะ
นี่อะไรอ่ะไหนดูหน่อยสิ ไหนดูหน่อยโอ้สนใจสนใจ
มันเป็นของเล่นอะไรเนี่ย
อยากรู้เป็นของเล่นอะไรนะ ของเล่นอะไรนะ ที่มันมีลูกโป่งอ่ะ เฌอปรางก็อร่อยกับเค้กอยู่
แม่ต้องของมันไกลมาแล้วมันคืออะไรนี่
นี่ มันคืออะไรนี่
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
นี่มันมีอะไรอะปัง
อะไรอ่ะพ่อ เอาในนี้ก็มีลูกโป่งมาให้อีก
เอ้ามีลูกโป่งมาอีกเหรอ
โอ้โหลูกโป่งเยอะแยะเลย
เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ยเป็นรถเหรอ
อะไรอ่ะ เอามีรถอีกด้วย
ใช่อันนี้อะไรนี่
โอเคโอเค
ปู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวคลิปนี้ แค่นี้ก่อนเอาไว้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูใหม่นะว่ามันคืออะไรแล้วมาเล่นกันยังไงนะเพื่อนๆนะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้น้องเฌอปรางขอตัวไปนั่งกินเค้กก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายต่อนะว่าของเล่นอันนี้ของขวัญที่แม่หนูให้เฌอปรางน่ะคืออะไรแล้วเล่นกันยังไงนะโอเคนะเพื่อนๆบ๊ายบายก่อนนะเฌอปรางบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยลูก
ทำไมตักไปหน่อย
โอ้ทำไมตักไม่ได้อ่ะให้พ่อช่วยตักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
มาพ่อตัก
โอ้
โอ้โห ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ